สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ ในช่องคณิตศาสตร์ by ครูพี่โย วันนี้พบกับครูเอนะคะ ในเนื้อหาวิชาคณิตศาสตร์ชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 เรื่องการบวกการลบเศษส่วนและจำนวนคละนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ เราจะเรียนกันในเรื่องของโจทย์ปัญหาการบวกการลบเศษส่วนและจำนวนคละ กรณีที่ตัวส่วนหนึ่งเป็นพหุคูณของตัวส่วนอีกตัวหนึ่งนะคะ ในการวิเคราะห์โจทย์ปัญหาและหาคำตอบนะคะ เด็กๆต้องทราบก่อนว่าโจทย์ต้องการอะไร โจทย์ให้อะไรเรามาบ้าง มีวิธีการหาคำตอบอย่างไร ได้คำตอบเท่าไหร่ แล้วก็สรุปผลว่าคำตอบที่ได้มาสมเหตุสมผลหรือไม่ เรามาดูตัวอย่างที่ 1 กันนะคะ มีน้ำประปาอยู่เศษ1ส่วน2ถัง เปิดใส่ถังอีกเศษ1ส่วน4ถัง ขณะนี้มีน้ำประปาในถังเท่าใด เด็กๆจำได้ไหมคะว่าขั้นตอนของการวิเคราะห์โจทย์ปัญหาคืออะไร 1 ตอนนี้โจทย์อยากรู้ว่า มีน้ำประปาในถังเท่าใด แล้วโจทย์กำหนดอะไรให้เราบ้าง โจทย์บอกว่า มีน้ำประปาอยู่แล้วถูกไหมคะในถังอยู่แล้วเศษ1ส่วน2ถังแล้วเปิดเพิ่มอีกหรือเปิดใส่ถังมาอีกเศษ1ส่วน4ถัง ดังนั้นถ้าจะให้ง่ายขึ้นอีกนิดนึงเด็กๆก็ทำไมคะลูกวาดภาพประกอบ โอเคไหม นี่คือน้ำที่มีอยู่ในถังคือเศษ1ส่วน2ถังถูกไหมคำว่าเศษ1ส่วน2เราสามารถอธิบายคำว่าครึ่งหนึ่งได้นะคะ หรือมีน้ำอยู่ครึ่งถัง จากนั้นเปิดน้ำใส่อีกเศษ1ส่วน4ของถัง ขณะนี้นี่คือส่วนที่โจทย์ต้องการ คือขณะนี้มีน้ำเท่าไหร่ แสดงว่าในการหาคำตอบเราจะต้องนำน้ำที่มีอยู่บวกกับน้ำที่เปิดใส่เข้าไปอีกนะคะ ดังนั้นเรามาดูแสดงวิธีทำกัน ขั้นตอนแสดงวิธีทำเด็กๆทราบเนาะว่าเราจะต้องเขียนสิ่งที่โจทย์กำหนดให้ครบ จากนั้นบรรทัดต่อไป เมื่อกี้เราถามว่ามีน้ำทั้งหมดถูกไหมคะ เท่าไหร่ก็แสดงว่ากระบวนการของเราคือเอามา บวกกัน เด็กๆยังจำได้ใช่ไหมว่าเศษ1ส่วน2บวกเศษ1ส่วน4ตัวส่วนเป็นพหุคูณต้องทำตัวส่วนให้เท่ากันใช่ไหมคะทำ2เป็น4โดยการคูณ2ทั้งเศษและส่วน จากนั้นก็บวกกับอีกเศษ1ส่วน4เหมือนเดิม ผลคูณที่ได้ คือเศษ2ส่วน4บวกกับเศษ1ส่วน4ตัวส่วนเท่ากันแล้ว เราจะนำตัวเศษมาบวกกัน2บวก1ได้3ตัวส่วนยังคงเป็น4เหมือนเดิมคำตอบของข้อนี้คือเศษ3ส่วน4เศษ3ส่วน4หมายถึง ปริมาณน้ำที่ทำไมคะ ที่อยู่ในถังแล้วลักษณะของเขาคือเกือบเต็มถูกไหมลูก โอเคค่ะ เรามาดูตัวอย่างที่2กันเลยนะคะ มีน้ำผึ้งอยู่เศษ2ส่วน5ลิตรนำไปผสมยาเศษ1ส่วน10ลิตร เหลือน้ำผึ้งเท่าใด ขั้นแรกโจทย์ถามว่าเหลือเด็กๆจำคำว่าเหลือได้ถูกไหมคะเมื่อมีสิ่งของหนึ่งนำไปใช้ก็หา ของที่เหลือ นั้นโจทย์ถามว่าเหลือน้ำผึ้งเท่าใดโจทย์กำหนดคือมีน้ำผึ้งอยู่เศษ2ส่วน5ลิตรและนำไปผสมยาอีกเศษ1นำไปผสมยาเศษ1ส่วน10ลิตร เหลือเท่าใดเอ๊ะถ้าเราวาดภาพประกอบ เดิม เรามีน้ำผึ้งอยู่เท่าไหร่คะลูกเศษ2ส่วน5ถูกไหมนี่ เศษ2ส่วน5ลิตรคือเปลี่ยนบริเวณนี้ จากนั้นโจทย์บอกว่านำส่วนนี้ไปไหน ไปผสมยาเศษ1ส่วน10ถูกไหมคะโจทย์ถามว่า เหลือ ดังนั้นคือเสี้ยวนี้ถูกไหม ดังนั้นเด็กๆนำมาทำอะไรกันคะ ถูกต้องค่ะนำมาลบกันจากนั้นขั้นตอนแสดงวิธีทำให้เด็กๆเขียน สิ่งที่โจทย์กำหนดแล้วจากนั้นบรรทัดต่อไปคือถามหาสิ่งที่เหลือนะคะเราจะมาหาสิ่งที่เหลือกันส่วนที่เหลือเศษ2ส่วน5ลบกับเศษ1ส่วน10ตัวส่วนต้องเท่ากันดังนั้นทำ5เป็น10โดยการคูณ2ทั้งเศษและส่วนถูกไหมคะจากนั้นผลคูณที่ได้ค่ะลูกเมื่อกี้ตีโค้งยากหน่อย เศษ4ส่วน10ลบกับเศษ1ส่วน10เมื่อตัวส่วนเท่ากันจำได้ไหมคะว่าจับตัวเศษมาทำไมกันได้เลยลบกันจับ4ลบ1เหลือ3ตัวส่วนยังคงเป็น10เหมือนเดิมนั้นคำตอบข้อนี้คือเหลือน้ำผึ้งอยู่เศษ3ส่วน10ลิตรนะคะ ตัวอย่างที่3นะคะน้อยซื้อนมจืดและนมเปรี้ยวมาเศษ19ส่วน27ลิตรเป็นนมเปรี้ยวเศษ1ส่วน3ลิตรเป็นนมจืดกี่ลิตร ที่คุณครูขีดเส้นใต้แสดงว่าตรงนี้คือส่วนที่โจทย์ถามหานะคะโจทย์ต้องการทราบว่าเป็นนมจืดกี่ลิตรโจทย์บอกว่าซื้อทั้งนมจืดและนมเปรี้ยวมาแสดงว่า2ส่วนนี้ทำไมคะลูกรวมกันอยู่ถูกไหมทั้งนมจืดและนมเปรี้ยวนี่ง่าย นี่เลยทั้งหมดเลยถูกไหมคะจากนั้นโจทย์บอกว่า มีนมเปรี้ยวอยู่ประมาณเนี้ย เสี้ยวนี้ถูกไหมจากนั้นโจทย์อยากรู้ว่าเป็นนมจืดเท่าไหร่แสดงว่าโจทย์อยากรู้ส่วนที่ เหมือนส่วนที่เหลือเลยถูกไหมคะลูกแสดงว่าข้อนี้เราจะนำมา ลบกันค่ะถูกต้องกระบวนการเหมือนเดิมเขียนสิ่งที่โจทย์กำหนดจากนั้นบรรทัดต่อไปเขียนสิ่งที่โจทย์อยากรู้ก็คือหาคำตอบนั่นเอง เป็นนมเมื่อกี้นี้กระบวนการของเราคือจับมาลบกันถูกไหมลูกเศษ19ส่วน27ลบเศษ1ส่วน3กระบวนการเหมือนเดิมทำตัวส่วนให้เท่ากันดังนั้นทำ3ให้เป็น27โดยการคูณ9ทั้งเศษและส่วนเห็นไหมคะจากนั้นเศษ19ส่วน27เขียนเหมือนเดิมลบกับผลคูณที่ได้คือ9 1 9 9 3 27เมื่อตัวส่วนเท่ากัน จับตัวเศษมาทำไมกันได้เลยคะลูกลบกันนะคะเศษ19ส่วน27ลบเศษ9ส่วน27คำตอบคือเศษ10ส่วน27ดังนั้นคำตอบปริมาณของนมจืดที่มีตอนนี้ตรงนี้นะคะก็คือเศษ10ส่วน27นะคะ เรามาดูตัวอย่างสุดท้ายกันนะคะ ผ้าผืนหนึ่งยาว6เศษ1ส่วน4เมตร ใช้ตัดเสื้อไป1เศษ3ส่วน8เมตร เหลือผ้ากี่เมตร โจทย์ต้องการรู้ว่าเหลือผ้ากี่เมตรนะคะจำกระบวนการได้นะ โจทย์บอกผ้าผืนหนึ่งเท่านี้แล้วก็ตัดไปใช้เหลือเท่าไหร่ เรามาดูรูปภาพประกอบกัน ด้านบนนี้อธิบายถึง ผ้ายาวทั้งหมด6เศษ1ส่วน4เมตร โจทย์บอกต่อว่าเสี้ยวหนึ่งหรือ1เศษ1ส่วน3ส่วนนี้ตัดไปใช้ โจทย์อยากรู้ส่วนนี้ถูกไหมคะ ส่วนที่เหลือ ถ้าโจทย์อยากรู้ส่วนที่เหลือเอาไปทำไมคะลูก ถูกต้องค่ะ จับไปลบกันนะคะ กระบวนการแสดงวิธีทำเหมือนเดิม เขียนสิ่งที่โจทย์กำหนดบรรทัดที่3หา สิ่งที่โจทย์ต้องการนะคะ6เศษ1ส่วน4ลบ1เศษ3ส่วน8ยังจำได้ไหมว่ากระบวนการที่บอกก็คือ นำทำตัวส่วนให้เท่ากันคือทำ4เป็น8โดยการคูณ2ทั้งเศษและส่วน จากนั้นผลคูณที่ได้ค่ะ เอกขอเขียนอันนี้ให้แล้วกันเนาะ เพราะนี่อธิบายอีกตัวหนึ่ง ได้6เศษ2ส่วน8ลบกับ1เศษ3ส่วน8นักเรียนจำได้ไหมคะ ปกติเราจะจับจำนวนนับลบกับจำนวนนับถูกไหม แต่ตอนนี้เศษส่วนกับเศษส่วนลบกันได้ไหมเอ่ย ยังจำตัวอย่างคลิปที่แล้วได้ไหมคะว่าถ้าลบกันไม่ได้เนี่ยยุ่งแล้ว พอยุ่งปุ๊บมันจะเกิดการขอยืมยืมไปเรื่อยๆ แล้วเราจะงง ครูเอกก็เลยแนะนำว่าถ้าเกิดเจอลักษณะนี้ให้เราทำเป็นเศษเกินจะได้ง่ายหน่อยนะคะ ดังนั้นทำไงคะเศษเกิน8คูณ6บวก2ถูกไหมแล้วตัวส่วนคงเดิม8 6 48บวก2เป็น50ส่วน8ลบกับ8 1 8บวก3เป็นเศษ11ส่วน8ตัวส่วนเท่ากันแล้วจับเศษมาลบกันค่ะ50ลบ11เหลือ39ส่วนเศษ39ส่วน8ใครยังจำได้อยู่คะว่าเศษ39ส่วน8เป็นคำตอบที่ยังไม่ใช่คำตอบสุดท้ายเด็กๆต้องทำไมก่อน เปลี่ยนเศษเกินอันนี้เรียกเศษเกินเนาะตัวเศษมากกว่าตัวส่วนเปลี่ยนเศษเกินให้เป็นจำนวนคละกระบวนการของเขาคือนำ39ตั้งแล้วหารด้วย8โอเคไหมคะจากนั้นกระบวนการอื่นๆเด็กๆจะต้องลองไปฝึกทำนะคะนั้นครูเอกขอย่อเลยนะ8นำไปหาร39ได้กี่ครั้งต้องสูตรคุณแม่8แม่นเลยนะ8 4 32 8 5 40เกินดังนั้นแสดงว่าได้กี่ครั้งแค่4ครั้งแล้ว8 4 32ลบออกจาก39เหลือเท่าไหร่คะเหลือ7ตัวส่วนเป็น8นั้นคำตอบข้อนี้คือ4เศษ7ส่วน8นะคะ สำหรับคลิปการสอนนี้ก็จบลงแล้วนะคะ กับเรื่องของโจทย์ปัญหาการบวกลบเศษส่วนและจำนวนคละ หวังว่าเด็กๆจะนำไปทบทวนแล้วก็ย้อนกลับไปดูคลิปก่อนหน้านี้ด้วยนะคะ เพราะว่าเด็กๆจะได้มีความเข้าใจเพิ่มมากขึ้น หากเด็กๆไม่เข้าใจเด็กๆสามารถย้อนกลับไปดูคลิปซ้ำได้นะคะ แล้วก็อย่าลืมทำแบบฝึกหัดทบทวนเพิ่มเติมอยู่เสมอด้วย และหวังเป็นอย่างยิ่งนะคะว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ต่อนักเรียนและผู้ที่สนใจ หากมีคำพูดผิดพลาดประการใดต้องขออภัยด้วยนะคะ หากมีข้อเสนอแนะเพิ่มเติมฝากข้อความไว้ใต้คลิปนี้ และฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของช่องเราด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ